ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกคนและกลุ่มพลังรัก วันนี้ก็เข้าสวนเก็บผักหวานครับ ผักหวานที่เขาจองไว้เมื่อวาน เขาจะเอาไปฝากญาติครับที่ขอนแก่น ผักหวานก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ เริ่มมียอดให้เก็บแล้ว คาดว่าเดือนหน้าครับ น่าจะมีเยอะนะครับ พาไปสำรวจต้นผักหวานกันครับ แถวนี้ก็เริ่มแตกยอดเล็กๆ เห็นไหมครับ เราจะไม่เด็ดใบมันนะครับ มันจะทำให้ผักหวานอายุเราสั้นลง เพราะว่ามันเป็นการบังคับมันด้วยครับ บ้านที่ผมเคยไปซื้อเมล็ดมันมาเพาะ <coughs> ผมไปดูเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ ต้นผักหวานเริ่มตายหมดแล้วครับ ไม่ค่อยมี เห็นไหมครับ ยอดอ่อน เพราะว่าผักหวานลงที่บ้านโน้นครับ เขารูดใบมันออกทุกปี รูดใบมันทุกปีทำให้อายุมันสั้นลงครับ เขาว่า เขาก็เลย ผมถามว่า อ้าว ปีนี้ไม่มีผักหวานนะครับ เขาบอกว่าตายเกือบหมดแล้ว ดอกลิ้นจี่ก็เริ่มนะครับ เริ่มบานแล้วครับ เห็นไหม เดี๋ยวไม่รู้จะติดผลให้หรือเปล่า อากาศมันแรงครับ แต่เราก็รดน้ำอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย <coughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ตักขี้แพะมาใส่เลยครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากครับ ถึงบุญพระธาตุอากาศก็หนาวอย่างนี้ทุกปี ต้องได้เดินสำรวจ กลัวด้วงมันกัดครับ ต้องมาบ่อยๆ แต่นี้ก็ผมขึ้นมาถากหญ้ายังไม่เสร็จเลยครับ เพราะว่าแถวนี้มันมีหนามเยอะครับ ถึงฤดูฝนมันจะมีหนาม หนามมายาลาบพวกนี้ครับ แถวนี้ ผมใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็มัน ออกดอกสีชมพูนี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็ตัด ทีนี้เราก็เสียมขึ้นมาถากออก ถ้าถึงฤดูฝนนี่เข้าแถวนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องใส่บูท เพราะว่าหนามมันเยอะ เข้าสวนผักหวานอากาศเย็นมากครับ มันไม่ค่อยมีแดด ต้นไม้มันเยอะ ตะไคร้ก็แก่หมดแล้วครับ เดี๋ยวจะปลูกใหม่อยู่ นะครับ แถวนี้ตะไคร้ทั้งนั้น วันนี้เขาจะ ลูกค้าที่สั่งไว้ครับ สั่งผักหวานไว้เขาจะไปขอนแก่นก็ประมาณใกล้ๆเที่ยงครับ เลยไม่รีบเท่าไหร่ <coughs> ให้แม่บ้านเก็บคนเดียว ทุเรียนก็ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ต้นทุเรียน เหลืออยู่ 7-8 ต้น ปลูกไว้ 10 ต้นตายไปแล้ว 2 ครับ ต้นมะยงชิด ไม่ติดลูกเลยครับ ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ต้นผักหวานนะนี่ ออกดอกเกือบทุกต้นแล้วครับ ต้นนี้ก็ออกดอก ต้นนี้ แตกยอดแล้วครับ แตกยอดเยอะแล้ว ต้นละมุดก็ ติดลูกอยู่ 2 ลูกนะครับ นี่ ที่แรกติดเยอะอยู่นะครับ ออกดอกมาติดลูกเยอะอยู่ ช่วง แล้งนะ ไม่ได้รดน้ำมันหล่นหมด ลูกเล็กๆเท่าโป้มือก็แม่โป้มือก็หล่นครับ ไปดูแม่บ้านเก็บผักหวานกัน ได้เยอะแล้วหรือยัง หนาวครับขนาด จะ8 โมงแล้วก็ยังหนาวอยู่ ต้นนี้ปลูก นานแล้วครับยอดสวยเลย ต้นนี้ผมเริ่มปลูกผักหวาน ปลูกทิ้งๆขว้างๆครับทีแรกก็ปลูกไป10 ต้นดูแลอย่างดี ตายครับรดน้ำทุกวันตาย แต่ต้นนี้ผมปลูกไว้ปล่อยให้ไก่เขี่ยบ้างอะไรทับมันบ้าง โต ผมก็รู้แล้วว่าถ้าเรารดน้ำทุกวันมันก็ตายลองผิดลองถูกมาก็เกือบปีครับ ปลูกผักหวาน แต่ตอนนี้ผมว่าผักหวานปลูกง่ายที่สุดแล้วครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มาเก็บผักหวานให้ลูกค้าเหมือนเดิม <coughs> ถ้าใครอยากจะ ทานผักหวานก็รอหน่อยก่อนนะครับรอประมาณเดือนหน้าครับ จะได้ส่ง เพราะช่วงนี้มันยังน้อยอยู่ครับมันไม่ เก็บส่งไม่ได้ครับ เก็บให้ลูกค้าแถวบ้านก็หมดแล้ว ส่วนต้นกล้าผักหวานก็นู่นครับประมาณเดือนมีนานู่นแหละครับเดี๋ยวจะไปดูกับเพื่อนไว้ให้ ส่วนของผมก็ ติดดอกมันยังเล็กๆอยู่ครับยังไม่มีลูก ของเพื่อนน่าจะมีแล้วครับ <coughs> ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวจะเอามา เก็บไว้ที่บ้านด้วย ผักหวานส่วนมากก็ไปรับมาครับต้นกล้าผักหวานก็ผมก็ไปรับมาไปเอามาปลูกแถวสวนก็ ผมจะไม่ไปเอาเจ้าอื่นนะครับ ถ้าเป็นต้นกล้าผักหวานผมจะไปเอาเจ้าเดิมประจำ ถ้าสวนนี่ก็เอามาจากเจ้าเดียวครับ เราเจ้าอื่นเราไม่ไว้ใจเท่าไหร่ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ ขอตัวไปเก็บผักหวานก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ